อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกเลย เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แบบไม่มีหัวเชื้อนะคะ อันนี้ ทำทั้งหมด 27 ขวด เริ่มทำวันที่ 20 เมษา ตอนนี้ก็วันที่ 21 พฤษภาก็ประมาณเดือนหนึ่ง แดงประมาณสัก 8 ขวด เริ่มแดงเนาะ ก็ทำเป็นครั้งแรก เพิ่งหัดทำก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะ ทำแบบสนุกๆเนาะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีมากมาย ใช้ ไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะงาม แล้วก็ทำให้ออกดอกดี ออกดก ออก ผลดก ช่วยดับกลิ่นในห้องน้ำ ผสมเลี้ยงสัตว์ เช่น บ่อปลา ผสมเลี้ยงไก่ แล้วก็ใส่ในอ่างบัวจะทำให้บัวเนี่ยงามออกดอก แล้วก็ ปลาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ อย่างที่ว่าเนาะ ดับกลิ่น แบบอาจจะผสมน้ำดับกลิ่น ใน กระบะทรายแมวอย่างเงี้ยค่ะ การทำก็ดูจาก YouTube เนาะ ก็มีส่วนผสมของไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 2 ช้อนโต๊ะ กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ถ้าเป็นน้ำขวดใหญ่ 1.5 ลิตร ให้ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าเป็นขวดน้ำขวด 600 มิลลิลิตร ให้ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมเขย่าเขย่าแล้วตากแดดนะคะ วางไว้ในที่แดดส่องถึงทั้งวัน แล้วก็ต้องเขย่าทุกวัน <coughs> อันนี้เนาะก็ ทำได้เดือนหนึ่งก็ถือว่า ใช้ได้เนาะ อันนี้ก็ถ้า แดงทุกขวดแล้วเนี่ย ก็จะเอาไว้ ผสมรดน้ำต้นไม้ เพราะว่า ปลูก ต้นไม้เยอะแล้วก็ปลูกกุหลาบ อันนี้กุหลาบเพิ่งลงมาใหม่ อันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหัดทำเพราะว่า YouTube มีเยอะมาก ลองไปศึกษาแต่ละ คนก็ทำไม่เหมือนกัน สูตรอาจจะคล้ายๆกันนะคะเนาะ โอเคครับ